โอเคนะฮะ อันนี้เราก็จะใช้ loader อันที่สองนะครับ เน้น optic ยิงใกล้นะครับ อ่า เพื่อนเราเนี่ยจะเน้นคิวนะฮะมาเน้นเก็บเงิน จะจะไปถึงมันเนี่ยอยู่ไกลเหลือเกิน อันนี้เป็นภารกิจตามล่านะครับ เพื่อนเราลงไปตรงนู้นหนึ่งคนนะตรงนี้หนึ่งคน ตามล่ากันท้องฟ้านี่เลย เติมกระสุนกันในท้องฟ้าเลยครับผม <laughs> โอ้โห ยังโหด กระสุนหมดนะ <laughs> หนีก่อนไปหาเพื่อนกัน ไปฟาร์มก่อนนะครับ กระสุนหมด ศัตรูอยู่นี้ โอ้เห็นละ มันก็เห็นแล้วแล้วครับ
เสื้อชุดนี้ก็จะไม่ลืม
อะไรครับ
ไกรักมากที่สุดในโลก
อะไรครับ
ชุด Free Fire เอาไว้
โอ้ย
cast เกม
มัน ย้อนมาข้างหลังเรา
ในโทรศัพท์
อือหือ ก็ไปล่า วงกลมสีเหลืองกันนะครับ โอ้โห อยู่กับคิงด้วยนะฮะ อยู่ไหนกันวะ ออกมาสิครับ ไม่เห็นเลยนะฮะ มันน่าจะอยู่แถวนี้นะฮะ นั่นไง
โอ้ลืม
ไปไหนแล้ววะ อย่านิ่งนะ อย่านิ่งนะ ตายเฉย เฮ้ย อย่า อย่าขยับ อย่าขยับ เรียบร้อย ทีเดียวตาย อย่างโหด จะได้สักศพไหมเนี่ย ได้สักคิวไหมครับ นั่นไง ลุ้นครับลุ้น อ้าว ยิงมาจากหลังคานะฮะเอาเพื่อนเราเนี่ยเอง ช่วยด้วย เออโอเค
แค่ไม่ได้เว้ย
นั่นไงเพื่อนหนีไปหนีไปมันอยู่นู่นอยู่นู่น โอ้โหมันช่วยเราได้ ช่วยเราได้นะฮะ เราก็ต้องตอบแทนในการ ช่วยเพื่อน
เพื่อนใจดีสุดๆ
ช่วยเพื่อนในการยิงไปหนึ่งเม็ด มันหนีไปละ
ปืนร้อยเมตร
มันหนีไปละเอาละเพื่อนเราไปไหนวะ ลูกกระสุน sniper ไปเม็ดเดียวหนีเลยนะฮะ
จะอืมอืมอืม อืม อืม อืมอืม
ไปไหนหมดวะ
อืม
เฮ้ย เรียบร้อยโอ้โห มันมาแอบอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห
จริงๆนั้นแค่ในพ่อครับ
ความเป็นจริงก็จะหมดเวลาแล้วก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้โอ้โหได้อันดับที่แปดเลยทีเดียวนะครับ
หลับเรียก
โอเคขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่
ช่วยกดไลค์กด
เนี่ยเพื่อนเราเก็บเงิน
ช่วยกดไลค์กดคอสไปให้ช่องไฟชิวหน่อยนะครับ โอเค
โอเค